ผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ เขาจะทำสิ่งนี้เพื่อคุณ เขาจะอำนวยความสะดวกสบายเพื่อคุณค่ะ ไม่ให้คุณต้องลำบาก ให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้คุณสุขสบายได้ดีมากขึ้น โค้ชจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นหนุ่มฝรั่งเนี่ย เวลาที่เขาจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์กับสาวไทย แล้วเขาเห็นการเป็นอยู่ของแฟนเขาคือ มันอาจจะไม่ค่อยดี หรือว่าอาจจะดีอยู่ แต่เขาอยากให้มันดีขึ้นดีขึ้นใน step หนึ่งพูดง่ายๆว่าอยากให้แฟนสุขสบาย บางคนเขาก็จะส่งเงินให้แฟน เพื่ออะไร เพื่ออำนวยความสะดวก ให้แฟนมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้แฟนมีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้น มันคือความรับผิดชอบของคนเป็นแฟนค่ะ ที่อยากให้แฟนตัวเองอ่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือคนที่เขาจริงใจแล้วเขารักคุณนะคะ เขาจะแสดงออกแบบนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่ารักล่ะคะโค้ชแล้วเขาแบบไม่ได้มีการให้อะไรใด ๆ เลย หมายความว่าเขารักคุณเขารักเราจริงๆไหม เขารักอยู่เพียงแต่ว่านะ บางครั้งเขาอาจจะยังมีความไม่มั่นใจกับคุณมากพอ หรือผู้บางคนนะคะ ถ้าเราไม่พูด เขาก็จะไม่ให้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราคบกันมา ในระยะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าจริงจังแล้วเราเป็นแฟนกันจริง ๆ จังๆแล้วนะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาเดือดร้อนนะโค้ชเชมแนะนำเลยว่าลองเปิดใจคุยกันกับเขา แต่ว่าให้ใช้ศิลปะในการคุยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตรงเนี้ย เป็นตัวที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะ มันพัง เพราะว่าบางคนเขาเซนซิทีฟในเรื่องแบบนี้มากๆเลยเนาะ ดังนั้นถ้าอยากให้คู่เปย์อยากให้แฟนสนับสนุน อยากให้แฟนช่วยเหลือบ้างทำยังไงบ้างคะครู อันดับแรกหนึ่ง คุณต้องมีความจริงใจ แสดงออกถึงความจริงใจก็พูดง่ายๆเลยว่าเรามีความจริงใจแล้วรักเขาจริงนั่นแหละ ไม่ได้คิดว่าจะคบเขาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรใด ๆ เลยนะคะ แต่ว่า อยากให้เขาอะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเราบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างที่สองคือมีหลายคนนะคะ ที่บูชาหยกที่โค้ชเชมใส่ไปนี้นะคะ แล้วทำให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จมากขึ้น เจอแฟนสายเปย์ผู้ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินอย่างนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักโค้ชเอมมาได้เลยนะคะ ที่แอดชะเอมนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นแฟนรักมากขึ้น อาจจะโชคดีได้แฟนสายเปย์มากขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วเจอกันค่ะ